ไหนก็ได้
เนี่ยท่าเนี้ย ท่าพีพีเนี่ย เดี๋ยวพูดหนีบเบียร์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย พีทไปไหนอะ พีทมาเต้น
เดี๋ยวคนเดินมาแจมแทนแล้ว
แป๊บนึงผมคุยธุระ
<laughs> มองมอง มอง มันมองวะ
งงงงเด้งงเด้พวกมึงอ่ะ
<laughs>
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันต้องกะให้ท่ามันพร้อมกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ ยาก
พีทคุยธุระงั้นเราลงนี่เลย
เน็ตไม่ได้
อ่ะงั้นผมลงไปกินน้ำแป๊บเดี๋ยวมา
โอเคงั้นผมกดติดตามไว้ก่อน กำลังนั่งหาวิธีทำให้ อ่า Google กลับมาดีเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นอย่างที่เคยเห็น
มันเป็นไร Google
อย่างที่เคยเป็น มันเป็นผัวพ่อ
ฮะ อะไรนะ
<laughs>
ขอขออีกทีขอขอมาอีกที
<laughs>
เมื่อกี้ฟังไม่ชัดเลยว่ะ
ปาก ปากปากผมไวไปพี่
<laughs> ก้าวร้าวนะเราเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ไม่คิดเลยนะว่าออมจะเป็นแบบไอ้พวกนี้ด้วย
ปากผมไวไป ผมผมผมไม่คือพี่ส่งมาแม่งผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นกับพี่ไง
อืม
ปากแม่งไวไปแม่ง
อืมพี่พีทไอ้ยไม่ใช่พี่โบแล้วพี่พีทไม่ได้กดตามไว้แล้ว
ฮะ
เราใจนี่ทัน
เออ เดี๋ยวมันก็ลงแถวนี้แหละ
นาย
ปามามาแล้ว
นายจะฟังปะไอ้เรื่องวันที่พี่โบเขาฆ่าตัวตายอ่ะ
ฟังจนเบื่อแล้ว
อ่ะพี่พีโดดมาแล้ว
แต่วันละกัน
มาแล้วพี่ละ
ฟังเบื่อก็ไม่เป็นไรไม่เล่าก็ได้
แต่ว่าพี่พีทก็คุยหมายถึงคุยกับเราไม่ได้แต่ว่าเล่นได้ปกติ
เออเล่นได้
ไอ้เหี้ยมีสี่ตี้เย็ดแม่
ไหนวะ
เออกันเออ
อีโมจริง
เออเอ้ยมันมีตัวไกลๆอยู่อะไม่รู้มันมาไหม
มันก็ไม่ถึงสี่ตีไปแล้วพี่
นี่ไงจำลองจำลองไว้ก่อน
พูด พูดจะหันมองเลยกู สี่ตี
<laughs> ซ้อมไง
แล้วว่าทำไมเมื่อกี้เรายิงไม่ได้อะพี่โบ
ทำไม
มันเป็นชุดใหม่ไงเรายังไม่ชิน
อ๋อยังไม่ชินชุด
อ๋ออ๋อมันมันยังไม่ได้บัฟใช่ไหมมันต้องให้ชินก่อนบัฟขนาดนั้น
อะไรไม่ดีโทษชุดด้วยก่อน
ไม่ชุดก็
ยิง
position
ยิงปืนยิงปืนไม่ดีโทษโทษชุดก่อน
<laughs>
โทษชดโทษปืน
ไอ้เหี้ย position มันไม่ดีพี่พีท
เออพีทไม่เข้าใจเลยว่ะ
ผมก็ว่าผมก็ยิงเอายิงเอาพวกบอก position ไม่ดีอะไรวะ
ใช่มันแย่แย่แล้วตรงนั้น
เออ ใช่ไหมไนท์
นี่ขนาดเป็นฝั่งกลับแล้วนะ ยังจะเอามาพูดต่อ
ก็ position มันไม่ดีอะ
โอ้โห
<laughs>
ไม่มันไม่ดีแล้วแกพอมันเริ่มไปชินก็อีกฝั่งหนึ่งไงอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่ดี
เออ
เราข้างกันแหละเราอะพี่โบ
มองได้แต่อย่าชอบ
เล่นเอ็มโฟดีกว่า
ไม่อะ
เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้
เอาเหมือนวันนั้นมาเราพี่โบเดี๋ยวผมเงียบ
อืม
ไปเอา airdrop เลย
เอ้ย
ำเนียนๆใช่ไหม
ไม่จะอยู่ผมฟาร์มอยู่ใช่ไหมอยู่ๆผมก็เงียบไปพูดอะไรแล้วก็ขี่รถไปเอา airdrop
แล้วเป็นไงล่ะ
ก็หลอน
กระหลอดอันแน่
มีคอมเพนสไนเหลือ
ก็เลย ผมผมมีปืน flare ครับ
อยู่ในวง
อันเนี้ยเรียกตีนเลยเอาเถอะ
เราไม่ได้อยู่ในวง
ใช่มันต้องรอวงต่อไปผมมีแม็กซ์ไนเหลือ
พี่ไม่ขาดครับ
ไป พี่มีแล้ว
ขาดขาดก็แค่หัวใจ
<coughs> ใช่เหรอ
พี่เป็นคนไม่มีหัวใจเยอะแล้ว
โอ้โห โอ้โห
คนไม่มีหัวใจไอ้เหี้ยเมื่อวานยังกลัวเมียอยู่เลย
ใครกลัว
หมายถึงไอ้ก๊อตอะ
เออ
ก็ตอนนะ
โอ้มึงนี่เนี่ย
วันเมื่อคืนมาทักว่า
ใครเขายิงอะไรเล่นวะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบเมื่อคืนมาทักมาหาผมว่าไงรู้ป่ะ
ว่า
มันทักส่งพวกคลิป TikTok แบบไอ้ที่ว่าผู้หญิงส่งผู้หญิงเต้นมา <laughs> ผมก็เลยบอกกันว่ามึงก็ไม่บอกเมียมึงดิมึงบอกกูได้อะไรขึ้นมา
<laughs>
มันบอกว่าอะไรเอ้ยน่ารักมากเลยอย่างเงี้ย
แล้วมันก็บอกว่าเดือนหน้าเนี่ยวันเกิดจะไปไหนเนี่ย ผมก็บอกไม่รู้ แล้วสักแป๊บหนึ่งมันบอกมันบอกชื่อบ้านเพื่อนมาใช่ไหม
ขาดแม็กดรัม อ่าฮะ
แล้วผมก็บอกว่า เออแค่พูดเออแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าไปนะแล้วบอกเค
อืม
มึงเคอะไรกูไม่ได้บอกว่ากูจะไป
อืม
<laughs>
บอกเออ
ไอคอมเพนสไนมีใครเอาไหม
ก็คือแบบเออแล้วไงต่อเลย เอามาก็ได้
เอาครับอืม
อ่ะให้นายไปเลยเดี๋ยวา
มาเป็นพี่ก่อนก็ได้
พี่อยากได้เก็บเสียงมากกว่า
ไม่ตอนนี้ผมมีของใส่เต็มแล้วไงก็คือเปลี่ยนเอาไว้เปลี่ยนเฉยๆตอนเนี้ยมีใส่อยู่แล้วอะ
ไม่ต้องแล้วพี่ได้ละ
งั้น
อ่ะงั้น
ไม่ต้องเปลี่ยน
ทิ้ง
ผมเอาก็ได้ <laughs> เฮ้ยผมเอา
<laughs>
ไหนมาเก็บได้ไหม
ใจเย็นดิพี่ชาย ได้แหละ mark ไว้ให้หน่อยเดี๋ยว
มีใครเอาแม็กดำไหม
เอา
เอาแม็กดำ
แม็กดำ
จะให้เล่นอะไรอะ
มึงให้กูมึงต้องการอะไรจากกูออม
<laughs> มีแม็กดำสองอันใครเอาไหม
ไม่ค่อยแฉหรอกสักพักมันก็ทักมาอยู่เรื่อยๆดึกแล้วนะ ผมก็เลยบอกว่า มึงเหงาแหละกูดูออกมันบอกใช่
พี่โบเอาเชฟแพ็กไหมครับ
มีแล้วครับ
บอกมันบอกอยากเล่นเกมบอกผมก็เลยบอกตกน้ำหน้า
ห้าวนะ
พี่โบอ่ะผมทิ้งไว้ตรงบันได
อยู่อยู่ไปไม่มีใครรู้เรื่องเลยหาจริง ชั้นไหนพี่โบ
ชั้นหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด
เนี่ย
ชั้นหนึ่ง
อ๋อเจอแล้ว
นึกว่าฉันรักเธอ
เออ
นิดนึงก็เอา
<laughs> นานๆทีเล่นนะน้องน้องเหงา
เราเข้าใจแล้วพี่เราไม่ได้กับเขานานละ
ไม่ได้มานานเงี้ยเออ
เออตีมันเต็มอ่ะ มันไม่เหลือที่ว่างสำหรับผม
ไป
ผมเป็นส่วนเกิน
พร้อมพร้อม
คำคำอินไซต์
อือหือ Come with me Come to the
พีทไปยัง
in the come come
ปกติตรงนี้มีรถไหมเห็นไม่มีใช่ไหม
มีใครเอาเก็บเสียงสไนไหม
ไม่เอา
พี่พี่ทำไหมครับเผื่อเล่นสไนนะเดียว
โก้ยิงแหละ
ยิงเล่น
พี่พีทเอาไหมถ้าเอากด กดหนึ่งถ้าไม่เอากดสอง
มีบาเรียด้วยเหรอ
มีด้วยบนบ้านอ่ะ <laughs> เอาเลย
<laughs>
<laughs> แต่ไม่บอกพี่จะได้ทอยลงมาให้ ในเล่นไอเคด้วยเนี่ย
พีทมันไม่อยู่เนี่ย
ลองแกล้งๆ
เราไปดูรถคันอื่นไหมคันไหนพี่บอม
ชั้นสุดท้ายเลยครับชั้นบนเลย ห้องขวามั้ง
ปุ๊บขึ้นมาห้องขวาปุ๊บปุ๊บใช่ละ
คูณหกพี่เอาคูณหกไปให้
ทั้งหัวใจของบ้านมันมี
มีรถปะ มีรถอีกคันหนึ่งปะ
ทางซ้ายไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็นตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอ่อตรงไหนวะ
ไม่มีรถ
มุมตรงเนี้ยนะช่วงช่วงเนี้ยเหมือนจะนะ
เดี๋ยวพี่ขับรถไปดู
อ้าวแล้วพี่ขับรถไปดูแล้วถ้ามันมีอ่ะพี่จะเอามาไง
ก็นี่ไงไหนอยู่กลางถนนนี่ไง
อ๋อ
อ๋อมอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปสิ
ก็ผมไม่เห็นไงผมไม่รู้ผมก็เลยบอกว่าแล้วไนท์ล่ะ
ก็นั่นแหละ
ไปอ่ะ
ไม่รู้ว่าก็อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป
ผมก็ยังไม่ได้สรุปอะไรเลยผมก็แค่บอกว่าแล้วไนท์ล่ะถามว่าแล้วไนท์อ่ะแล้วไนท์อ่ะ
<laughs>
<laughs> ผมก็ถามเอง
<laughs> อ่ะสรุปไปบีเถอะนะ
ไปเราไปหารถกันข้างหน้า
ได้แล้วเนี่ยรถอะ ทิ้งให้พี่พีทคันนึงเนาะ
ได้ยัง
แล้วมารับ
อ่า
ได้แล้วทิ้งมาให้พี่พีทแล้ว
โอเค
อ่ากลับไปแล้วพี่ออม
พีทน่ะผมจอดไว้หน้าเมืองนะตรง mark เลย
พี่พี่เขาอยู่แล้วว่าพี่บอก
เออไม่รู้อะแต่ mark ให้แล้วว่ารถอยู่ตรงนี้
ไปเร็ว
เสียงอะไร
เจ็บใจจริงฉันโดนผู้หญิง
เออผมมีแม็กซ์ไนเหลือเลย
ทำร้าย
เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ที่ตัวก่อน
แม็กดำอีก
บึ้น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 กดเต้นทีนึง ไม่ได้วะ ไม่ได้ เต้นหน้ารถก็
ถึงรถกันแล้วถึงรถกันแล้ว
ใช่ อ่ะพีพีมาแล้วอ่ะพีพีขยับแล้วพีพีรถอยู่ด้านหน้าผม mark ให้แล้วอ่ะ
ครับผมได้ก่อนเลยครับ
แล้วก็คูณหกอยู่ใต้ตีนอ่ะพีท
ใช่อ๋อโอเคพี่เห็นละ
ไอ้ผมไม่ได้เอาเก็บเสียงให้ใครเลยมีใครพี่พีเอาเก็บเสียงไหมครับเก็บเสียงด้านใน
ครับ ไม่เอาครับไม่เอา
พี่พี่โบ้เอาไหมไม่เอาใช่ไหมโอเคทิ้ง
ไม่เอามีแล้ว
ทิ้งแล้ว
เอฟเสียงอะไรสไนปืนกล
สไนสไน
แนวเนี่ย
แล้วถามทำไมนาย
ก็นึกว่าของปืนกล
แล้วถามทำไม
ก็อยากถามอะ
ก็เขา
เออไหนตอบดิแล้วมึงเป็นควยอะไรอะพีทบอกดิไหนเอาดิ
อ่า
โอ้โห
เอาไหนเอาดิ
มันมันก็จะก้าวร้าวไปไปละ
น้องไม่เคยก้าวร้าวใส่ผมพี่ไปสอนน้อง
ก็ละ
โอ้โหนายในตัวดีเลย
โอ้โหได้ตัวดี
<laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้ออมันก้าวเล้าใส่พี่ไปแล้วนะเว้ยพีท
ก้าวร้าวอะไรพี่พูดอะไรไม่เคยพูดอะไรเลย
<laughs>
ไม่มี
พี่พีทแล้วให้ยิงปืน airdrop เลยไหมเนี่ย
เนี่ยยิงตอนนี้น่ะยิงเข้าไปเลย มีรถอีกคันนึงเอาไหม
เอาเอาอันนี้
มีหลายคันเลยนะ
อ่าผมไปเองไปเองไปเองไป
อ่ะ mark ตรงนี้แล้วไปไหนอะพี่
เข้าไปอีก เข้าไปอีก ขึ้นเลยละกัน
เลยละกัน
ขึ้นเลยแล้วกันเพื่อความมาผู้จะหาย
อืม
ปักไปเอาชน
ไอ้ไอ้เธอ
นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปรอพีทแถวแถวนี้ก็ได้
ผมยิงที่นี่เลยนะ อ่าผมยิงที่นี่เลยนะ airdrop
เออ
มีคนปะเนี่ย ไม่ได้เช็คเลยอะ โอ้โห ไม่ต้องถามแล้วแหละ
ไม่มีเดี๋ยวก็ต้องมี <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอก ประเด็นคือพี่พีทอาจจะมาทันหรือเปล่า
ตอนนั้นมันวงอะไรตอนนี้
ปล่อยมัน ไม่ทัน วงหนึ่ง
ไม่ก็เลือดพี่เล่นหายไปกว่าครึ่งแล้ว
ไม่เป็นไรครับขอฟาร์มก่อน
พี่พีทเขามี
พีทมันติดฟาร์มอย่างวะเดี๋ยวนี้
พี่พีทเขามีฮาคิ
ติดฟาร์มอะไรมีปืนอยู่สองกระบอก
อ่ะกูก็มีสองกระบอกเหมือนกัน ใครมีสามกระบอกวะ
ผมมีสามก็บอกอะ
ผมมีสาม
เออ ไหนอะ
ผมมีปืน flare อีกอันหนึ่ง
เป็นผมมีมีปืนพกอะ
เราข้างกันดีจัง
<laughs>
เพื่อเจอกันทุกคน
ทำไมอะ
ตายแล้ว
ยัง
<laughs>
พีทเป็นไร
I don't have I I need first aid
เอา เอา
จะภาษาอังกฤษทำไมล่ะพี่เอ้ย
กลับไปช่วยตอนนี้ทันไหม
อยากอยาก ไม่ทันพี่
กลับไปซ้ำมาแล้ว
ไปซ้ำ ใน I don't have แต่เลือดเด้งขึ้นมาได้ไง
หลังจากนี้จะไม่มีแล้วไง
หลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว
บายบาย
พี่ทิ้งรถอะไรไว้ให้
ทิ้งอ่ารถอย่างพี่อ่ะ ไอ้ยรถกระบะรถกระบะผู้ผิดผู้ผิด
รถอย่างพี่ รถอย่างพี่
ไอ้กระสุนกระสุนก็น้อยกิฟก็ไม่มี
รถอีอย่างวะเฮ้ยกระสุนมาจากไหนอะ
หึ
มีคนยิงมา
ใช่เหรอ
ใช่กระสุนตกหน้าผมเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยปัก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 น่าจะยิงมาไกลเพราะไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
เออ
น่าจะเข้าฝั่งนู้นอ่ะให้อะไรอ่ะไม่ติดด้วยที่ห้าห้าอ่ะ
พีห้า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 อุ้ยด้านหลัง
อะไรพี่น้
ห้าห้ายี่ห้า
น่าจะน่าจะแถวสลัมปะ
สลัมบอยซอยตื้อ
สลัมบอยซอย
ำเว้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยมันยิงพี่เนี่ย
เป็นไง ใช่
ใช่ไหมมันยิงมาเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
มันคงเห็น airdrop แหละ
ทั้งหัวใจใช่ใช่โอ้มันเห็นตั้งแต่แฟนแล้วแหละ พี่ขอ เอ ดับเบิลยู
ไม่ให้ <laughs> ก่อซ่าดี
โอเคครับ
เฮ้ยให้นายเล่นเลย
อ้าวตัวผมลอยเฉยเลย
คอมเพนขอโอเค เกาะสามโอเคขอ
จริงอันนี้ไม่เอา
โอเคแค่นั้นแหละพี่มีแค่นี้
ผมไม่เอาชุดพราง ไม่ชอบ
เออพี่โบมาเอาชุดผ่านดิพี่
ไม่เอา
<laughs> ไม่ชอบเหมือนกัน
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเอาเอง
อยู่ตรงแอร์ดรอป
ได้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 เก็บไว้ให้ มันใส่ได้นะเราไม่ได้ใส่เสื้อคลุม
อ๋อ
ตัวเขียวเยอะป่ะมีอยู่ร้อยสี่สิบเองอ่ะใช้ตรง
ใช้ถุงทอง
ผมทอง
ปืน
วะพี่
คู่ครับทองคู่ครับ
<laughs> ทองคู่เหมือนกัน
กิฟ กิฟไม่มีท้ายไม่มีท้ายโฟร์
อยากได้เก็บเสียงปืนกลอ่ะเอ้ยไม่ใส่ดีกว่าปกติไม่ใส่ยิงดีกว่า
โอ้ยเฮียเฮียตกใจ มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะให้ใส่
เมื่อกี้มันมีคนยิงอีกคนนึงเหรอพี่โบ
เออ
เฮ้ยรถใครวะอ๋อ
ร้อยพีทไง
แล้วพี่เพชร กับเครื่องชนด้วย
เครื่องชน
อืม
กระสุนดับเครื่องชนนะ
เออใช่
ตอนนี้ปิด Open Beta ไปแล้วนี่
ใช่ ใช่แล้ว
รอตัวเต็มมา
รอตัวเต็ม
<laughs> ผมลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว
พี่ก็ลงแล้วแล้วเราก็จะไปเปิดเซิร์ฟใหม่แล้วเราก็จะเป็นกิวอันดับหนึ่ง
เออเออ เออเออ
<laughs>
เฮ้ยหน้าพี่โบเลย หรือพี่โบเป็นคนยิง
โอ้ยกระตุก กระตุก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 
ระวังตัวบนหลังคายิงพี่นะ อุ้ยมันยิงมาหาผมได้ไง
อุ้ยทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้กี่โมงอะ
พี่โบทางเงินยิงมาด้วย
บ้านไหนบ้านนี้
เนี่ยกระสุนมาหลายทางเลยพี่โบถอยก่อนเถอะ
ไหนขับรถมาหน่อยบ้านนี้ไม่มีคน
วันนี้วันวันนี้ let's go
ตัวเปล่า
ยอม let's go
ชัวร์ครับ
Let's go do อัลโลอัลโลเอสอียังอยู่เนาะอีแม
มาร์กห่นึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
ทีมเลยนะงั้นอ่ะ
รับพี่โบใช่ไหม พี่โบ
ไปเลยไปเลย
ว่าหนึ่งไม่ผมก็จิ้มไปเลย
แล้วก็บ้านนี้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ไม่มีคน
ล้างอะนะ
อืม
จอดแบบเก็บยางกันด้วยนะต้องใช้รถวงต่อไปอ่ะ
ตรงถอยคนยังวะพี่โบ
มีสโมกอีกอ่ะ
ใครเนี่ยน้องไนท์
บ้านไหนอะพี่บุ๊ บ้านที่ mark เลยอะ
พี่พีทเนี่ย
ใช่ บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ซ้ายโผล่แล้วก็
มันอยู่บนหลังคา
เดี๋ยว
อ่าพี่ได้แล้วครับ
โอเคครับ
มีแม็กดำอยู่บ้านนี้
เขามีกันครบแล้วครับ
เขามีหมดแล้วครับพี่
มีร้อยนัดด้วยอ๋อ
<laughs>
อ่าได้งั้นผมไปเล่นกันแหละ
<laughs> งั้นผมไปเล่นก็ได้
พี่ไม่ต้องพูดอย่างนี้
<laughs>
ก็เห็นปกติพี่ไม่พูดไง
ก็ไม่อยากให้เล่นไง
เออก็ก็ไม่ได้เล่นไง ยิงมันเลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงเข้าหัวกูอีก
เนี่ยบ้านสวนพี่ <laughs> เนี่ยตรงนี้มีบอกสองเต็มพี่บอก
อืม เกาะด้วยปะ
ประกอบไม่เห็น <laughs>
อยากได้ลูกทองอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรง airdrop อะช่วยยิงได้ไหม
ใช่มันยิง airdrop อยู่เมื่อกี้เนี่ย
ก็ก็ยิงตรง airdrop ได้ไหมตอนนี้มันโล่งมากเลยอะ สวย ตายเลยเอ้ยแค่น้องเนาะ
น็อกน็อกน็อก
น็อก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 
ตามได้ไหม
ทำได้เหรอไม่ได้หรอก
นอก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 
พี่บุญพี่พี
เพื่อนจะลงมาชุบเพื่อน
บนหลังคาบน
ทว่าอะไรนะพี่
จะลงมาชุบ
หลังคา เห็นสองตัวนะเห็นแค่สองตัวนะ พี่จะเอาไหมครับ
เอาอะไรพี่
บ้านเนี้ยมีแค่สองตัว
เอา
ไปทำไมล่ะพี่มันอยู่นอกวง
อันนี้คืออะไรกอง
ขยับไปไงพี่
ไปแล้ว
ฟางเหรอ
ไป mark สามนี่ mark สามมีหลุม
อ๋อโอเค
พร้อมแล้ว
ไปขยับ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 
เอา
อ้าวออมยาวเหรอ
ใช่ ยิงไปเยอะมาก เฮ้ยผมหมวก
ไปไปเร็วๆพี่ไปคนเดียว
ตรงไหนยิงอะ
เฮ้ยมีรถที่มามีรถข้างหลัง มีรถข้างหลังมีรถข้างหลังคิดเลย
วิ่งไปแล้ว มันจะทิ้งระเบิดมาให้กูอีกนะ
ระเบิดพี่ครับ
มันไปเลยนี่หว่า
กะมันทิ่มไง
นึกว่ามันจะเข้ามาข้างในนะ
มันจะมีคันนะ
ไป
พี่พิษ
ใช่ไหม
ไปไป
มาแล้วขึ้นขึ้นถนนแล้ว มอไซค์คว่ำอุ้ย
อุ้ย
<laughs> วันนี้โอ้โหเดือดผ่าน
มอเตอร์ไซค์ข้าม คว่ำแล้วใช่ไหม
ใช่มอไซค์คว่ำมันเข้าบ้านไปแล้ว
เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆ
พี่เดินผ่านผมมาได้อ่ะ
เอาหมวกมา
ก็มาเด้ก็มาเด้เบิ้ลหัวไป
มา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  ยอมยอมมาเนี่ย
มันอยู่ไหนแล้วอะ
ต้องบ้านครับ
เอาชุดพังไปด้วย
ใครโดนยิงวะ
แต่มันต้องออกใช่ไหม
เซ็ตรถเข้าวงนี้ไปเซ็ตรถเข้าวงนี้
ได้ไง
ออกแล้วออกแล้ว
มันออกซ้ายครับออกมันออกซ้ายมันออกซ้าย
เจ็บเจ็บเม็ดเดียวน็อก ตายแล้วอ่ะมันโดนใครยิงโดนบนบ้านยิง
ใครมันโดนใครยิงอ่ะ
ออมเลยปะพี่
มีสลัมมีคนนะ ลืมบอกไป
ไปยัง
เซ็ตรถดิเซ็ตรถเข้าไปดิ
บ้านนี้อยู่ได้
ลูกเขียวใครเหลือเยอะปะ
ไม่มีเลยสักนัด
ไอ้ทอง ครับ
พี่เหลือร้อยเดียว
เฮ้ยพี่พีท
<laughs> พี่พิษตัวโดนกระทำจริง
โอ้
เออ
โหยกูทำอะไรผิดวะเนี่ย
อย่านะพี่ พี่ลงมา
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยพี่มี
พี่เบรกแล้วพี่ออกซ้ายผมมาผมก็แบบเอ้าไอ้เหี้ยเบรกไม่ทัน
เราไม่จอดเนินล่างละ เราจะมาจอดเนินนี้ทำไมมันจะได้เอารถออกง่ายกว่าเดิม
<laughs> ไปไหนก็โดนพี่พีทอะ
<laughs>
วิ่งผ่านหน้าก็โดนยิงตอนนี้ยืนอยู่เฉยก็โดนรถชน
เฮ้ย
ผมว่าดวงดวงวันนี้พี่แบบไม่ค่อยดีนะพี่พีท
มันเกี่ยวกับพี่เหรอเดี๋ยว
เอ้ยบนเขาพี่บนเขาอาทิตย์เจ็ดห้าครับ
อย่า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 เพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เอ้าผมผมเห็นเหมือนกันยอดเขาเลยใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดห้า
เดี๋ยวเพิ่งยิงพี่โบวิ่งอยู่อ่ะ
โล่งๆเลย อ๋อ
พี่โบวิ่งเสร็จยังต้องยิงแล้วต้องยิงแล้ว
ต้องยิงแล้วนะ
ยิงเลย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 รอละ
โดนทุกนัด
ตายเร็ว
ผมเอารถนะ
อืมผมไปแล้วด้วย กระสุนเหลือห้าเก้าแล้วอ่ะ มีใครมีกระสุนทองเยอะไหม
ไปตรงไหนพี่มาร์คสามเหรอ
ไปเล่นแถวพี่โบเลยก็ได้นะหรือว่าเนี่ยนะคลองคลองพื้นที่ไว้อะ
เปล่ากระจายกระจายหน่อย
ตรงพี่เล่นได้ครับ
พี่โบ
ตรงพี่เล่นได้ตรงพี่เล่นได้
มองบ้านซ้ายให้น้องหน่อยมองบ้านซ้ายให้น้องหน่อย
บ้านซ้าย บ้านซ้ายว่างบ้านเนี้ย
ถ้าว่างไปคนนึงถ้าว่างไปอยู่คนนึงจะได้ค้ำคอสจะได้คอสสองฝั่ง
อันนั้นผมไปเอง
เออเราจะได้ เราจะได้คุมพื้นที่แบบนี้ไปเลย
อ่าเดี๋ยวพี่อยู่นี่ เออรถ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 ไล่รถไล่
อะไรกันวะเนี่ย พี่เราเป็นอะไรกันรถนะพี่
รถไหลรถไหล
เล่นข้างล่างเหรอพีท
มีใครอยู่ใกล้ผมไหมเนี่ยจะลงรถแล้วนะ
ตรงเลย
กว่าพี่พิษพี่พิษลงจากเขาทางนู้นโอ้โหที่ไฮไลท์อ่ะเขาขอบวง
ครับผม
มีเศษนะตรงเนี้ย
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
อ๋อตรงตรงห้องน้ำอ่ะอยู่ห้องน้ำห้องน้ำไม้ตรงไม้มาร์กเลยครับ
ไม่มาก
<chuckles> Easy the mark mark one mark two mark three mark four
อ๋อผมเห็นละสองตัวนะอย่างน้อย
อยากยิง อยากยิง สองตัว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 
มีชุดพรางอ่ะชุดพรางมีเศษอยู่นะมีตี้เศษด้วยนะ
อ๋อมีฉีกซ้ายอีกตัวหนึ่งอยู่บนเขาเหมือนกันตรงนี้
เอาไงครับ เอาไงครับเอาไงครับเหมือนจะเห็นแล้วนะ
ไม่ติดอีก อ่าตรงร่องนี้เลย
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
ยิงกดละโดนหนึ่งนัดเอาพี่โบยิงน็อกก่อน
ฉีกซ้ายอีก
ตัวไหนพี่โบน็อกอ่ะ
ตัวชุดพราง
ข้างบนจะน็อกตรงต้นไม้อะ
มองเนินซ้ายด้วย มองเนินซ้ายด้วย
ไอ้ตรงทางที่ผมลงอ่ะเดี้ยงหมดแล้วพี่
ยางผมแตกแล้ว
ไอ้ที่ทางที่ผม mark ไว้อะอุ้ย
ห้องน้ำมีเปล่า
ห้องน้ำมีครับเดินกันอยู่
ตรงซ้ายครับ
บนห้องน้ำดิ
ห้องน้ำซ้ายอ๋อซ้ายสุดเนี่ยเหรอไม่ยังไม่ได้ดูพี่
เนี่ยตรงตรงตรง mark เห็นเห็นปะ
ตรง mark หนึ่งมีตัวหนึ่งครับ
จะมีตัวหนึ่ง
มาเซตตรงนี้เลยมาเซตตรงนี้เลยงั้นอะเซตเซตแบบนี้เซตแบบนี้เซตแบบนี้
รถรถผมแตกแล้วนะ
พีทระวังอย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกมีตัวขวา
ห้องผมไปเช็คห้องน้ำ
ให้ผมไปเลยใช่ไหมพี่ห้องน้ำซ้ายผม
มา
อ่า
พอลองลองดูแล้วไม่เห็นนะ
มีตัวเศษอยู่ตรง mark หนึ่งนะครับพีท
ซ้ายที่พี่มา
ครับพี่ผมเล่นทางซ้ายงั้นอะ
เมื่อกี้พี่ยิงมันอยู่
ผมเช็คดูอีกรอบแล้วพี่พิษไม่เห็นที่ห้องน้ำมีอะไรขยับ
กระจายตามพี่บอกอะแล้วค่อยๆขยับเป็นหน้ากระดานเข้า
งั้นผมต้องเข้าแล้ว
เอ้ยมีตัวอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งมีมีตัวอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
สัตว์เอ้ย
ตามไม่หน่อยดิข้างล่างเนี่ย
จอมขึ้นไปข้างบนแล้วพี่ตรงเนี้ย
พี่โดนตัวบนยิง
ผมยิงอยู่มุม
ตัวล่างยังอยู่ไหมพี่
มุมหายไปแล้วพี่ยิงไม่ได้
พีทมองเห็นพี่ปะ
ตัวล่างตายไปแล้วอะไม่เห็นพี่ผมปั๊มยา
ตายตายเลยใช่ไหมพี่หรือว่าแค่น็อก
มันที่ซ้ำไปอะครับ
อืมโอเคครับ
ตัวหัวพี่ผมไม่เห็นแล้วนะ
ไม่กล้าเดินเอ้ยหน้าพี่หน้าพี่
อ่าไม่เป็นไรพี่บนละ
ตรงนี้
ไม่พี่โบผมไม่เห็นอะ
ซ้อนอยู่ไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไป
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเสียเปรียบพี่เสียเปรียบ
แล้วแล้วตรง
สโมกวานซ้ายพี่
เออสมสโมกเนี้ยมันมันยังมีตัวไหม
เขาแฟดจะตบบะถอยมาดิเขาแฟดจะตบแล้วน่ะ หลังพี่
พี่พี่ตัวข้างบนมาอีกตีนึง ตัวที่มาครับ
ระเบิดเบอร์รี่รู้จักป่ะไอ้หนู
มาอีกตีนึง
ตีเลยไหม
ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นอยู่สองสองตัว
เอ้ยซ้ายฉีกมาตรงนี้ ที่ผม mark
ไปสามสามสามล่าสุดเห็นสาม
จะเอาทั้งไหนก่อน
ยิงกดไปแล้วซ้ายอะ
เราก็คุมหน้ากระดานไว้ดิพี่คุมหน้ากระดานไว้ก็จบแล้วเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้น่ะมาท้องเนี่ย
เขาเดินมาไม่ได้ใช่ปะอ๋ออยู่ไกล
เออเราคุมหน้ากระดานก็จบแล้ว
ห้องน้ำโดนแฟดพี่
เนี่ยมันมันบวกกับห้องห้องน้ำอยู่พี่ อุ้ยซ้ายมีซ้ายต่ำ
ไม่มันมีตัว mark อยู่นี่ไงที่ mark กันเนี่ยอ๋อเขา mark สองคนเลยน่ะ
อ่าเห็นแล้ว
ลูกเขียวใครเหลือวะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ลูกทองผมหมดแล้วอ่ะลูกทองผมหมดแล้วอ่ะหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ
ลูกเขียวพี่เหลือเจ็ดสิบ
ผมผมเหลือสิบสิบเก้าพี่
เน็ตเน็ตเน็ตมีใครมีเน็ตวะขอ option
ไม่มีละ
ผมมีสองสามลูกผมมีสามลูก
หน่อย
ผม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 มีเลทลุง
เออมามามาไม้พี่มา
ขยับอยู่ตรงรถแวน ตรง mark เลย mark สอง mark สามอ่ะ
ให้ผมขึ้นไปไหมหรือว่าให้ผมอยู่ตรงนี้
มองมองมองพื้นที่ตรงนี้หน่อยดิเล่นได้ปะมองให้หน่อย
ขึ้นมานี้แล้ว
มองพื้นที่ให้ก่อน
อ่า เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้มันมันเป็นเนินต่ำอ่ะ
พี่โบลงมา
หัวแตก
มันเป็นเนินต่ำมันเป็นหลุมอะพี่เล่นไม่ได้ครับ
พี่พีท mark mark สองโผล่แล้วนะ
คือถ้าไปเราต้องไปไปไปซ้ายเลยพี่
เอ่อ
ถ้าไปเราต้องไปตรงตรงสุดท้ายเลยอะแถวๆนี้เลยอะ ถึงจะเล่นได้อะ
เขาแยกกันไกลพอคนแล้วนะ
เขายังอยู่นะพิษ
ปีอย่าง set smoke ไปเล่นตรงนู้น
ไอ
เฮ้ยเขาเขาเขาวิ่งเหรอ ดันเลยดันเลยปิดขวาก่อนปิดขวาพี่โบก่อนขวาพี่โบก่อน
โอเคโอเค
ขวาพี่ตัวเดียวขวาพี่ตัวเดียว
ได้
ปิดขวาพี่โบก่อนไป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 
เกมไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ปิดขวาไม่จะขวา ได้ยินป่ะเก็บเสียง
ได้ยินใช่ปะ
ไม่ต้องรีบซ้ำก็ได้พี่รีบเคลียร์ก่อน
ผมเลาะขวาสุด
แป๊บนึงนะขอเก็บส่วนเขียวก่อน
มีศพ
ผมผมตามหลังสุดนะ ในศพมีสุ่มทองไหมครับ
เต็มเพจหมดเลย เดี๋ยวตีล่าง
เหลือตีล่าง
ตรงนู้น
โอเคโอเคในศพมีสุ่มทองไหมพี่ผมไม่มีเหลือแล้วอะ
มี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 
ศพอยู่ไหนวะเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไม่ได้เดี๋ยวเขาอยู่ข้างล่างเราเนี่ย ตีเลยนะ ต้องตี
ครับ
เนินล่างเจอเลย เนตเนตแฟดอะไรไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวส่งให้พี่หมดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขวา
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งฟ้าเนตให้อยู่ต้องรีบ
อุ้ย
น็อกสอง
สวย
สวย
สวยไหนซื้อ
ตาเต้น
เอาว่า
ผมไม่ได้ยิงเลยอะ
ไม่ได้สองคิวสุดท้าย